วัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำพริกกินกันนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรแหละ ทำมั่ว นี่นะคะ เริ่มด้วยเราก็ย่างพริกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เห็ด ใส่หอม ใส่ทุกอย่างที่เราหาได้ มันจะได้ไม่เผ็ด แต่ตามปกติพี่มองมาตัวนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ นี่เราก็ย่างไป คอยจนมันเหี่ยวมันสุก แล้วเราก็ค่อยเอามาปั่นนี่ค่ะ ระหว่างนั้นเราก็ Teaw ไข่ไปด้วยดีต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 ีให้รู้ว่าเราชำนาญแค่ไหน <laughs> นี่นะคะ ระหว่างนั้นเราก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ตีจนฟูจนฟองอะค่ะ แต่พี่ Teaw ใส่น้ำมะนาวนิดหนึ่งให้มันฟู แต่ไม่รู้มันจะฟูหรือเปล่านะคะ แล้วพอนี่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เอามาปั่นนะคะ นี่ ไม่ต้องตามให้เมื่อยค่ะ นี่ ใช้มือที่สามค่ะ นี่ แล้วก็ปั่นไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาตำเสียเวลา เพราะเวลาไม่ค่อยมีค่ะ ก็จะตำตำตำไปก็โอ๊ยกว่าจะได้ นี่ ระหว่างนั้นเราก็ใส่ปลากรอบไปด้วยค่ะ นี่ ใส่ปลากรอบเพื่อเพิ่มอรรถรสค่ะ นี่มันจะได้ลดอาการเผ็ดลง ใส่ปลากรอบจนหมดถ้วยนะคะ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆ พี่ Teaw ชอบกินแบบละเอียดนะคะ ก็เลยปั่นนานหน่อย เพื่อให้มันละเอียด นี่นะคะ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย นี่แล้วใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่ให้หมดเลยค่ะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดค่ะ นี่ เมื่อเช้าทอดไว้เยอะค่ะ กะจะให้ลูกพี่กิน ไปไปมากินกะเพรากัน เอาละค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ไป น้ำปลาใส่นิดหน่อย มะนาวนิดหน่อย ผสมกันไปค่ะ นี่ แล้วก็มานั่น แล้วก็มาคนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติ นี่ คนเข้าไปค่ะ นี่ ใส่บีบมะนาวลงไป นี่ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ นี่ บีบอีก ชิ้นเดียวไม่พอ นี่ เห็นไหมหน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ บีบไปก็คนไปค่ะ คน แล้วไม่ชอบแบบน้ำๆนะชอบแบบข้นๆ นี่ เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ธรรมดาผักชีต้องโรยหน้าค่ะ แล้วก็เพิ่มด้วยผักต้ม สารพัดผัดแครอทบรอกโคลี่ อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรแค่เป็น กะหล่ำปี นี่ น่ากินไหมคะ พร้อมด้วยไข่เจียว นี่ แล้วก็ข้าวสวย ไม่สวยมั้ง อาจจะไม่สวย แต่พี่ Teaw ว่าสวยของพี่ Teaw แหละ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ น่ากินไหมคะ นี่ เห็นไหม อุ้ย ไข่เจียวก็น่ากิน น้ำพริกก็น่ากิน ตั้งชื่อให้หน่อยนะ น้ำพริกอะไรคะ สวัสดีค่ะ